สวัสดีครับวันนี้ผมปอรันนะครับเดี๋ยวในแบบฝึกหัดวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีแบบฝึกหัดเพื่อมาให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยเช็คแนวสวิงกันนะครับโดยเราจะใช้อุปกรณ์เพียงแค่2ชิ้นนะครับนั่นก็คือ tour stick นั่นเอง เวลาที่เราตั้ง tour stick เนี่ยนะครับผมอยากให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยตั้งความกว้างระหว่าง tour stick แค่ให้หัวเหล็กเนี่ยลอดผ่านได้แบบสบายๆนะครับเหตุผลเพื่ออะไรถ้าสมมุติว่าท่านนักกอล์ฟขึ้นไปแล้ว ตอนลงไม้มามีการ drop แขน drop หัวเหล็กเยอะจนเกินไป จะสังเกตว่าหัวเหล็กเราเนี่ยจะชนกับ tour stick อันด้านล่างในลักษณะนี้ หรือหากใครมีปัญหาตีค่อมนะครับ ขึ้นไม้ไปแล้วตอนลงค่อมลงมา หัวเหล็กเราเนี่ยจะชนกับ tour stick อันข้างบนในลักษณะนี้นะครับ โอเค การทำแบบฝึกหัดนี้เนี่ยอยากให้เริ่มจากการตีแค่ half swing ก่อนนะครับ ก็คือขึ้นแค่แขนซ้ายขนานพื้นแล้วส่งไปอีกแค่ครึ่งทางนะครับไปขึ้นแขนซ้ายขนานพื้นส่งไปครึ่งทางนะครับ แบบฝึกหัดนี้ช่วยอะไร แบบฝึกหัดนี้เนี่ยจะช่วยให้ท่านนักกอล์ฟสามารถตีลูกออกไปได้ตรงขึ้น คุมหน้าไม้ได้ดีขึ้น รวมไปถึงทางด้านทิศทางของลูกที่ออกไปก็จะทำได้ดีขึ้นเช่นกันนะครับ มาเดี๋ยวผมทำให้ดู ขึ้นปึ๊บลง โอเคจะสังเกตเห็นว่าลูกที่ออกไปเนี่ยจะค่อนข้างตรงและคุมทิศทางได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ก็สำหรับใครที่มีคำถามมีข้อสงสัยนะครับ สามารถมาเจอผมได้ที่โรงเรียนสอนกอล์ฟ Alpha Golf Academy ตั้งอยู่ที่สนามไดร์ฟกอล์ฟเกียรติธาดาชั้น 2 นะครับสำหรับวันนี้ผมปอรันขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ